วันนี้เรามีแข่งกันอีกแล้วนะคะวันนี้วันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันมหกรรมเอเชียนเกมครั้งที่ 19 นะคะของฝั่งวอลเลย์บอลหญิงนะโดยเมื่อวานนี้เราแพ้ให้กับเจ้าภาพจีนไปคือแพ้แบบสุดมันเลยนะแพ้แบบไม่ใช่โอ้โหสาวไทยไม่ โชว์ฝีมือเลยไม่ใช่นะคือหูคะแนนใกล้นะทุกคนไทยกับจีนนะคืออย่างว่าพอเขาแข่งในบ้านเขาด้วยแล้วเขาใช้ชุดใหญ่เลยนะไอ้ก็ต้องพูดเลยว่าเขาก็เจ๋งจริงสำหรับสาวจีนสาวพี่ใหญ่ของเอเชียเรานะคะแต่ถ้ามองฟอร์มของไทยเมื่อวานเนี้ยเฮ้ยถือว่าเร็วนะเล่นดีเล่นเร็วแล้วก็ได้แต้มไวมีช่วงที่เราแต้มไหลด้วยแต่สุดท้ายเขาก็เอากลับมาได้นะแต่สิ่งที่พีคไปกว่านั้นน่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะคู่ญี่ปุ่นกับเวียดนามโอ้โห อันนี้แอดก็ทำคลิปไปแล้วตอนที่ญี่ปุ่นกับเวียดนามแข่งนะช่วงบ่ายโมงโอ้โห คือเวียดนามก็ไม่ยอมญี่ปุ่นเลยเวียดนามดูเหมือนว่าฟอร์มจะไม่ตกเลยนะคะแล้วก็นิ่งมากเวียดนามช่วงหลังๆมานี้ในทัวร์นาเมนต์หลังๆรู้สึกว่านิ่งนิ่งแบบทุกคนทำตามหน้าที่ในตำแหน่งของตัวเองได้ดีแล้วก็ควบคุมอารมณ์ควบคุมสติได้ดีจนได้เซตจากญี่ปุ่นมา1เซตเมื่อวานแต่สุดท้ายก็พ่ายให้ความเหนียวให้ความเฉียบคมของลูกตบที่ญี่ปุ่นมีทุกคนแต่เวียดนามไม่ได้มีทุกคนเข้าใจปะทำให้ญี่ปุ่นชนะเวียดนามไป3-1 เซตแต่ถือว่าเฮ้ยเวียดนามฟอร์มดีวันๆเลยทำให้เมื่อวานแข่ง2คู่คู่ที่ชนะก็คือคู่จีนกับคู่ญี่ปุ่นจีนชนะไทยญี่ปุ่นชนะเวียดนามจีนกับญี่ปุ่นขึ้นบัลลังก์ชิงชนะเลิศไปชิงเหรียญทองและถ้าใครแพ้ก็ได้เหรียญเงินส่วนสาวไทยก็ตกมาชิงกับคู่ปรับเพื่อนเก่าเพื่อนซีเหมือนเดิมนั่นก็คือเวียดนามวันนี้เราจะชิงอันดับที่3นะคะเราจะชิงเหรียญทองแดงเท่านั้นกับเวียดนาม คือโอ้โห ต้องได้สักเหรียญแบบที่นักกีฬาแบบที่โค้ชพูดตั้งแต่ก่อนออกเดินทางเลยว่ามาครั้งนี้ต้องได้สักเหรียญหนึ่งไม่ได้หวังว่าจะได้เหรียญอะไรนะคะเพราะการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่แล้วสาวไทยได้เหรียญเงินนะทุกคนได้เหรียญเงินนะครั้งนี้ต้องตกมาชิงเหรียญทองแดงก็ส่งกำลังใจให้สาวไทยกันเพราะโดยปกติแล้วนะโดยปกตินะคะเราแข่งกับเวียดนามทีไร เราก็จะชนะเวียดนาม เวียดนามก็จะตกไปเป็นที่ 4 เกือบทุกครั้ง ย้ำว่าแทบทุกครั้ง ก็หวังว่าวันนี้ก็จะเป็นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาและให้สาวไทยได้คว้าเหรียญทองแดงวอลเลย์บอลหญิงอันดับที่ 3 นะของการแข่งขันมหกรรมเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ห่างโจวประเทศจีนในครั้งนี้ เมื่อวานนี้ที่สาวไทยแข่งกับเจ้าภาพจีนเราจะเห็นว่าหลังจบการแข่งขันนักกีฬามีน้ำตานะคะ มีน้ำตากันเกือบหลายคนเลยอ่ะหลายคนเลยโดยเฉพาะเพียวอัจฉราพร คงยศ สาวเพียวนี่จะร้องไห้ในแมตช์สำคัญสำคัญตลอดนะถ้าทุกคนสังเกตนะคะทำไมเขาถึงร้องไห้รู้ไหม คือเมื่อวานอะถ้าไทยชนะจีน เราก็ได้ขึ้นบัลลังก์ไปชิงเหรียญทองและเหรียญเงินตามเป้าเหมือนครั้งที่แล้ว คือครั้งที่แล้วได้เหรียญเงินไงพอครั้งนี้ยังไงก็ต้องชนะคือความกดดันความคาดหวังยังไงก็มีอยู่แล้วว่าให้ดีเหมือนเดิมหรือดีมากกว่าเดิมทุกคนเข้าใจปะดังนั้นพอเมื่อวานเราไม่ชนะจีนก็ตกมาชิงเหรียญทองแดงเท่านั้น ระดับฟอร์มของศักยภาพของนักกีฬาเขาก็ต้องคิดอยู่แล้วว่า มันตกมานะมันไม่ได้ดีเท่าเดิมเหมือนเอเชียนเกมครั้งที่แล้วนะก็เลยปล่อยโฮออกมาว่ามันก็กดดันในตัวเองก็ทำให้ดีแบบเดิมไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะสาวไทยใช่ว่าแพ้พี่จีนครั้งนี้เราจะชนะพี่จีนในอนาคตไม่ได้เพราะเราก็เคยชนะมาแล้วยังไงก็ทำให้เขารู้สึกว่าโอ้โหเขาก็กลัวเรามากมากเลยจริงๆนะในการแข่งขันครั้งนี้เพราะว่าVNL เราก็ชนะเขามาแล้วถือว่ามันก็ไม่ได้เป็นการฟลุกนะที่เราเคยชนะเขาตอนนั้นมันเป็นสถานการณ์ตรงหน้าเลยว่าการแก้เกมแบบไหนนักกีฬาสภาพร่างกายเป็นยังไงสภาพจิตใจเป็นอย่างไรมันอยู่แค่ประมาณนี้เลยนะทุกคนคือมีสิทธิ์ชนะได้แล้วก็มีโอกาสชนะได้ดังนั้นฟอร์มการเล่นของนักกีฬาเนี่ยเราก็เห็นว่ามันก็อาจจะมีแพ้ทีมเดิมทั้งที่เคยชนะมาก่อนมันเป็นเรื่องปกตินะคะขอแค่เราส่งกำลังใจให้เขาอะ เราส่งกำลังใจให้สาวไทยตลอดเราไม่ทิ้งพวกเขาเราพร้อมสู้ไปกับพวกเขาในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปก็พอแล้วทุกคนเห็นป่ะขนาดเราดูอะเราก็ยังรู้สึกแบบเฮ้ยคือมีอารมณ์ร่วมไปขนาดนั้นเลยคืออยากให้เขาชนะอยากให้เขาโชว์ฟอร์มได้ดีแต่พอเขาแพ้มาทุกคนเห็นป่ะเขาตัวเขาเองอะยังแบบร้องไห้ขนาดนั้นเลยแสดงว่าเขาคิดเขาแบบเขารู้สึกมากกว่าพวกเราอีกนะทัวร์นาเมนต์ติดต่อกันนี้นี่สาวไทยร้องไห้เพราะความกดดันในตัวเองก็เห็นชัดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์ร้องไห้ในการจบการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ตัวเองคว้าแชมป์มาแล้วก็ฟอร์มก็ทำได้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ดีเท่าเดิมนี่คือสิ่งที่บีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์ร้องไห้ส่วนอัจฉราพร คงยศก็ร้องไห้ในแมตช์นี้เพราะว่า ครั้งที่แล้วเคยได้เหรียญเอเชียนเกมเหรียญทองแต่ครั้งนี้ก็ต้องตกมาชิงเหรียญทองแดงโอ้เห็นแล้วเข้าใจหัวอกนักกีฬาเลยดังนั้นฝากแฟนๆวอลเลย์บอลให้กำลังใจวันนี้วันสุดท้ายของการแข่งขันเอเชียนเกมเราจะชิงเหรียญทองแดงกับเวียดนามถามว่าเวียดนามน่ากลัวไหมช่วงหลังๆมานี้แอดก็จะมองตลอดว่าสาวเวียดนามมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากๆมีฟอร์มการเล่นที่เฉียบผู้เล่นคนเดียวอย่างโฟทีธานีแทงทุยสามารถคุมทีมอยู่เข้าใจปะผู้เล่นตัวตบตัวเดียวอย่างโฟทีสามารถทำให้ทีมคะแนนไหลได้เหมือนโฟทีก็สร้างแรงกระตุ้นให้กับลูกทีมในทีมของเขาเองอะได้ดีจริงๆดังนั้นวันนี้ เราก็ไม่น่าพลาดเขาดีแค่ไหนเราก็ดีกว่าเขาพัฒนาไปแค่ไหนเราก็พัฒนากว่าเขาวันนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวยังไงการที่จะคว้าเหรียญสักหนึ่งเหรียญของสาวไทยไม่น่าเป็นไปได้ยากแอดเชื่อว่าสามารถทำได้วันนี้เราสามารถชนะเวียดนามได้อยู่ที่ว่าจะชนะกี่เซต พอพูดแล้วก็น้ำตาก็เหมือนจะแอดก็น้ำตาก็เริ่มคลอๆนิดนึงนะรู้สึกว่าสาวไทยเขากดดันจริงๆในการแข่งขันแต่ละทัวร์นาเมนต์เขาอยากทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ห้ามพลาดนะคะ บ่ายโมงครึ่งนะ บ่ายโมงครึ่งไทยเจอเวียดนามนะคะถ่ายทอดสดทาง PPTV 36 หรือ AIS Play บ่ายโมงครึ่งนะคะและคู่ชิงชนะเลิศ 6 โมงเย็นจีนจะเจอกับญี่ปุ่นนะคะถ่ายทอดสดทาง AIS Play และ PPTV เหมือนเดิมทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรวันนี้สาวไทยจะชนะเวียดนามและคว้าเหรียญทองแดงมาเหมือนทุกๆทัวร์นาเมนต์ได้ไหม เราเจอกับเวียดนามแบบนี้ตลอดเวียดนามก็จะตกไปเป็นที่4ตลอดนะคะสาวไทยจะอยู่อันดับที่3แบบนี้ตลอดนะถ้าแข่งกับเวียดนามนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงอะไรแล้วค่ะส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์กันก็พอมาทุกคนขอคนละ1เม้นส่งแรงใจส่งแรงเชียร์ให้สาวไทยทำผลงานในวันนี้ในการแข่งขันกับเวียดนามให้คว้าเหรียญทองแดงในมหกรรมเอเชียนเกมครั้งนี้ให้มีเหรียญติดไม้ติดมือดั่งที่พวกเธอฝันมาให้ได้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe กดกระดิ่งค่ะแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการลุยศึกมหกรรมเอเชียนเกมวันนี้นัดชิงเหรียญทองแดงไทยเจอเวียดนาม บ่ายโมงครึ่ง นัดชิงชนะเลิศญี่ปุ่นเจอจีน 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นค่ะ